โอ้ กินติดมันพ่อแม่พี่น้อง เราจะเอาไปนาบไฟเนาะ นาบกับนาบกับกระทะเนาะ โอ้ย รับรองว่าลำแน่นอนครับ นาบกระทะจิ้มกับน้ำจิ้มขมๆนะ เข้ากันขนาดครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมน้องพ่อแม่พี่น้องโอ้ยวันนี้ ตึงว่า จิ้นจิ้นนอกว่าจิ้นไทยบ่ฮู้นะเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้าจะเป็นจิ้นตีแสกมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง จิ้นจิ้นเกรดดีหน่อยเนาะวันนี้เอามาหนาไฟกึ่งหนาบกึ่งทอดพ่อแม่พี่น้องใส่น้ำมันนักไปเนาะก็ว่าจะใส่เบิ่งให้มันติดกระทะกินกินกับน้ำจิ้มขมๆเลยนะพ่อแม่พี่น้องต้มใส่ขมขนาดเนาะ อันนี้มันจะเหมือนกับจุอะนะแต่มันจะสุกน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แดงๆสุกน้อยเน้อพ่อแม่พี่น้อง สุกประมาณแต่ว่าสุกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่านะ หากับเขากับป่าลำล้ามานั่งกินด้วยกันเน้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศตุ่งน้าเนาะบ้านเฮา อืม จิ้นนี่ต้องกับ กับน้ำจิ้มขมๆอ่ะจึงว่าเหมาะพ่อแม่พี่น้อง เหมาะป้อแม่พี่น้อง จิ้นนี่จะนุ่มๆ หวานๆ นุ่มๆ หวานๆ น้ำจิ้มก็เผ็ดๆ ขมๆ จึงเข้ากั๋นขนาด <laughs> ที่บ้าน จ้างมาซ่อมห้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง ต่อหัวใต้ดิน อู้ปัญหาใหญ่เลย ต้องเจาะต้องรื้อพอเนาะ ว่ามันหัวตะแด คือขนาดพ่อแม่พี่น้อง แพ้ที่สายดิบชอบดิบๆขมๆลองจัดเมนูนี่พอเน้อ อู้คือแต่ น้ำเหมียงหลังบ้านผมปลาซิวนะขนาด เอาจับมาซ่อนเนาะโอ้ยแอปป่าสักกำเนาะ แอปป่าซิว อืม เหมือนนะรถจะมาส่งของเตี่ย ซอยบ้านผม ซอยบ้านผมบ้านมีสองสามหลังนะพ่อแม่พี่น้อง ครึ้มฟ้า <laughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลยป้อแม่ปี้น้อง อ้าว ปี้เชษกิ๋นข้าวปี้ ปี้เชษเอาขี้งัวมาปานมาหว่านข้าว เอาขี้งัวหว่านข้าวงามขนาดนั้นป้อแม่ปี้น้อง งามแล้วผลผลิตข้าวออกมา อู้ เม็ดใหญ่ด้วย ต้นใหญ่ด้วย ถ้าเป็นจิ้น เพียวๆนะพ่อแม่พี่น้อง จะนุ่มแต่ถ้ามาติดเอ็นเนี่ย <laughs> เหนียวพ่อแม่พี่น้อง คันถ้าถ้าเป็นจิ้นแทรกมันบ่ได้แล้วโอ้ย นุ่มขนาดพ่อแม่พี่น้องนุ่มหวาน เออเอาละพ่อแม่พี่น้อง ลำแต่ลำว่าแพ้ชอบสายขมเนาะแพ้ชอบขมๆแล้วก็แพ้ชอบกิน ดิบๆหน่อยก็เมนูนี้แนะนำเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่เลือกเอาจิ้นที่มันแสกมัน หนุ่มๆหน่อยเนอะพ่อแม่พี่น้องจะได้เกี่ยวหนุ่มๆหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่มันบดๆเนาะบดๆบดๆแต่มันก็ฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเหมือนเฮานั่งกลางแดดเนี่ยนะ โอ้ มืดๆครึ้มๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคครับผมเนาะคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็เอ่อฝากเป็นกำลังใจให้ Tomza ด้วยเนาะถึงว่าเอ่อกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด Subscribe ให้ Tomza ชิมเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะบรรยากาศที่ว่างามขนาดเนาะ ถึงว่าอยากจะพอตลอดเลย ตรงหน้างามๆเขียวๆเข้ากำลังขึ้นเลยพ่อแม่พี่น้องตึงหน้าตึงหลังต้อมหนา ตั้งหลังต้อมก็ขึ้นเปียงแอวแล้วแต่หน้าต้อมนี่ก็ขึ้นเปียงแอวแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้างามขนาดพ่อแม่พี่น้องเนาะน้ำก็ไหลจากธรรมชาติไหลมาจากบนดอย โอ้ ตึงว่าหม้อแต่หม้อว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้พอแล้วสบายตาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคครับผมเนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับปะกันคลิปหน้าเนาะมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ